นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยภายหลังการประชุมผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการโดยระบุถึงความคืบหน้าเรื่องเครื่องแบบลูกเสือและการแต่งกายลูกเสือ วันนี้ทางสำนักงานลูกเสือแห่งชาติหรือสลช ระบุว่าได้มีการเตรียมจัดทำประกาศยกเว้นเครื่องแบบและการแต่งกายลูกเสือของสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการซึ่งการดำเนินการเรื่องการยกเว้นเครื่องแบบและการแต่งกายลูกเสือของสถานศึกษาพิจารณาให้เป็นไปตามสภาพเศรษฐกิจและสภาพอากาศในบริบทของแต่ละพื้นที่ อย่างไรก็ตามนะคะต่อให้ไม่แต่งเครื่องแบบลูกเสือมีการยกเว้นไปแล้วก็ยังสามารถทำกิจกรรมตามหลักสูตรการเรียนวิชาลูกเสือได้ตามปกติค่ะ ทั้งนี้สำหรับชุดลูกเสือตามกฎกระทรวงนะคะ จะมีสามชุดซึ่งประกอบด้วยชุดพิธีการชุดฝึกและชุดลำลองซึ่งในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนโรงเรียนสามารถเป็นผู้กำหนดเครื่องแบบตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ได้เช่น ในเมื่อมีการจัดกิจกรรมการเรียนวิชาลูกเสือผู้เรียนสามารถแต่งกายเพียงชุดพละหรือไม่ก็ใช้ชุดนักเรียนที่เด็กนักเรียนมีอยู่แล้วและใช้ผ้าพันคอลูกเสือซึ่งกำหนดเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าเรียนหรือการเข้าร่วมกิจกรรมแทนได้ ซึ่งนโยบายการปรับรูปแบบโดยให้ลดการแต่งเครื่องแบบชุดลูกเสือเนตรนารีมีการพิจารณาให้ใช้ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจและเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองแต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับผู้บริหารของสถานศึกษาพิจารณา ซึ่งมีการปรับการสวมเครื่องแบบในบางโรงเรียนแล้วอาทิการใช้หมวกผ้าผูกคอและวอกเกิลร่วมกับชุดพละของโรงเรียนหรือบางโรงเรียนนะคะก็ประกาศใช้เพียงแต่ผ้าผูกคอและวอกเกิลร่วมกับชุดนักเรียน ทั้งนี้ ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการค่ะจะมีการประกาศยกเว้นเครื่องแบบและการแต่งกายลูกเสืออย่างเป็นทางการภายในเดือนเมษายนนี้เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครองจึงขอประชาสัมพันธ์ถึงพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนนะคะ ในช่วงระหว่างรอกฎกระทรวงมีผลบังคับใช้ขอให้ทราบข้อมูลตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะได้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็นค่ะหรือสรุปง่ายๆก็คือเปิดเทอมพฤษภาคมนี้คาดว่ากระทรวงศึกษาธิการจะออกเป็นกฎกระทรวงได้ทันนะคะเด็กๆไม่ต้องแต่งชุดลูกเสือเนตรนารีแล้วค่ะ